สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เซลล์น้องอุ้มนะคะ วันนี้เรามีภารกิจส่งมอบรถแต่แดเป็น Nissan Note นะคะ วันนี้เราจะข้ามจังหวัดไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวยังไงบอกก่อนว่าวันนี้ลูกค้าน่ารักมากเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไป ส่งมอบรถถึงบ้านลูกค้าเลยแล้วเดี๋ยวจะ จะอะไรอ่ะเออไปเถอะโอเคไปไป
ไม่เป็นไรพูดไปเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ อะไรนะบึงสามพันนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาส่งมอบรถ Nissan Note นะคะ อันนี้ลูกค้าของเรานี่ พบพบรักกันทางออนไลน์เนาะ <laughs> พบรักกันทางออนไลน์นะคะ ก็เอ่อ เดี๋ยวสอบถามคุณพ่อนะคะว่าทำไมคุณพ่อถึงประทับใจแล้วก็เลือกใช้รถนิสสันคะ
เมื่อก่อนก็เคยใช้อยู่ เคยใช้กันของคันนึงตอนนี้ก็ยังใช้อยู่คันนี้
ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่เป็นเป็นนิสสันอเมร่า
ครับ เป็น อเมร่าสปอร์ตเทค
สปอร์ตเทคแน่
อืมอืม
<laughs> ค่ะ แล้วคันนี้ก็คืออีกอันนี้เขาให้ให้เป็นของขวัญวันเกิดหลานออกรถคันใหม่ให้เป็นของขวัญวันเกิดหลานนะคะ
ครับ
เป็น Nissan Note นะคะ วี แอล นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ สีส้มสวยๆแบบนี้เลยอ่ะให้ให้โชว์หน้าคนขับนิดนึง อันนี้เลยเจ้าของรถนะคะสวยมากค่ะ ก็ค่ะ วันนี้ก็ เป็นวันเกิดของน้องด้วยเนาะก็ก็วันนี้ก็รับ รถใหม่เข้าบ้านนะคะ ก็อวยพรให้น้องนะคะ แล้วก็ครอบครัวครอบครัวของพี่เหมียวคุณพ่อคุณแม่มีความสุขนะคะ แล้วก็เฮงเฮงปังปังๆนะคะ แล้วก็ออกรถคันใหม่ยังไง ก็อย่าลืมคิดถึงนิสสันลพบุรีนะคะคิดถึงอุ้มกันเลยเป็นคนแรกนะคะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับภารกิจส่งมอบรถในวันนี้นะคะ น้องน้องส้มจี๊ดนะคะ ครอบครัว ครอบครัวนิสสันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับครอบครัวของพี่เหมียวนะคะ ก็จริงๆเคสนี้คือ เออ เราเจอกันทางออนไลน์ อ่ะโอเคทำพี่เขาอกหักมาแล้วพอเรามาเจอกันทีนี้ ก็เลยอ่ะโอเค ช่วยดันเคสพี่เขาจนผ่านนะคะ แล้วพี่เขาก็ได้รับน้องส้มจี๊ดนะคะ Nissan Note ตัวท็อปนะคะ สีส้ม อันนี้ไปขับนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดลูกชายนะคะ แล้วก็ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะออกรถ แต่ว่าติดปัญหาเรื่องอ่าเงินดาวน์เรื่องเครดิต หรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องอาชีพ เรื่องเอกสารอะไรเงี้ยค่ะ สามารถทัก inbox เข้ามาคุยส่วนตัวได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายนะคะ แล้วก็ จะได้ช่วยแนะนำให้คำปรึกษานะคะค่ะสำหรับ โชว์รูมจิรศักดิ์จิรดาของเรา เหนื่อยอะเนาะ โชว์รูมนิสสันจิรดาของเรานะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสบอกเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอฝากโปร Nissan Note นิดนึงเนาะสำหรับของอุ้มก็คือ Nissan Note นะคะฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันหกร้อย ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจทัก inbox เข้ามาได้เลยจ้า โอเค